อย่าง
มันหยุดครับ สิบสองสิงหาวันแม่แห่งชาติครับ โอท็อปได้อยู่กับพ่อครับ ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกกันน็อกทุกครั้ง
จะทัดได้ ช่วยด้วย ช่วยฉัน
แม่ก็ยากงาน ก็เลยเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ครับ อยู่กับพ่อมาตั้งเกิดครับ ไม่มีวันไหนที่เราห่างกันเลย สี่ปีจะห้าปีแล้ว ทำอะไรครับ
ตกตำแพ้
โอ้ยทำเพี้ยทำไมลูก
นี่เสียสองปั่น
ระวังนะลูกระวังมันล้ม กี่วันเดือนปี ที่ไม่ได้ไปเยี่ยมแม่พ่อ กี่คืนเวลาหนอที่แม่พ่อคอยห่วงใย นี่แหละก็จะว่าพี่น้องเอ้ย ความมาของพ่อของแม่เนาะ กี่วันคืนจะผ่านไป กี่ฤดูจะผ่านมา แม่ก็ยัง เฝ้าคอยลูกกลับ นับวันเวลาเจ้าโตแล้วไป สร้างครอบครัวใหม่ ไม่หัน
พอ
มา
ถ่ายรู้ไอ้
สนใจ แม่เล
ฮะอ่ะอันนี้
ย แม่ถนอมเลี้ยงลูกรัก
อ้า รองเท้า หก
รักจริงรักยิ่งจากใจ
อ้า รองเท้าหก
แม่ยังงอ
พ่อดู
ห่วงใย แม่อยู่เงาเงา เดียวเดียวได้เฝ้าคอยคิดหวังว่า ลูกจะมา จะกลับมา หาแม่สักครั้ง
ไอ้ได้ นี่
คำว่าแม่ รักแม่ทุกวันครับรักแม่ทุกๆวันครับ เอาสวัสดีครับพ่อท็อป สวัสดีก่อนสวัสดีดีๆสวัสดีดีๆอย่าเอาแบบไหมไทยสวัสดีดีๆ คิดถึงแม่ขึ้นมา น้ำตามันก็ไหล อยากกลับไป ซบลงที่ตรงตักแม่ ในอ้อมกอด รักจริง ที่เที่ยงแท้ คืออกแม่ ได้สุดใจ ป่านนี้จะเป็นอย่างไร อยากมาไกล เอาครับ ขนาดเป็นพืชเป็นสัตว์ก็ยังหลงฤดูเนาะ เบื้องต้นคุณ ดอกคูณหลงฤดู คุณ เหลือหยังก็ยังหลง นับประสาหยังคนเรา ก็ต้องมีมื้อหลงมื้อผิดพลาด แต่เหนือสิ่งอื่นใดคนที่ให้อภัยเรา ก็คือพ่อและแม่ พ่อกับแม่เท่านั้นครับ ที่ เป็น ท่านจะเป็นผู้ดูแล ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากลูก ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับพี่น้องพ้องไปที่ติดตามอ้ายส้มไหมไทย มีแฮงมีแฮงเศร้าครับขอให้ แม่ และ ลูกๆและพ่อๆทั่วโลกครับมีความสุขความเจริญความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีครับ ครับสวัสดีครับ